คลิปนี้พี่อารีจะพามาตัดเย็บกระโปรงของเด็กแบบง่ายๆนะคะ ด้านในก็จะเป็นการพับเย็บเก็บรายละเอียดนะคะ แบบนี้ เราไม่มีจักรโพ้งก็สามารถทำได้นะทุกคน เพราะว่าตัวนี้พี่อารีไม่ได้ใช้จักรโพ้งเลยนะคะ เราเย็บอย่างเดียวนะคะ ส่วนด้านในมันก็จะเรียบร้อยนะคะ ด้านในก็จะเรียบร้อย โดยการใช้วิธีการพับเย็บไปเลยนะ อันนี้คือขอบเอวก็จะมีระบายช่วงขอบเอวนะคะ ขอบเอวตัวนี้ยางยืดนะคะ พี่อารีใช้ความหนาอยู่ที่ 1 นิ้ว แต่ว่าถ้าใครมีเล็กกว่านี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นของเด็กขอบใหญ่เกินเดี๋ยวจะเจ็บเอวเนาะ จะใช้ไซส์ที่เล็กก็ได้ในส่วนของขอบเอวนะคะ อันนี้ใส่ได้ตั้งแต่ประมาณไซส์ 2 ขวบ 3 ขวบ หรือ 4 ขวบก็ได้นะคะ แต่ความยาวนะคะ เราก็สามารถเพิ่มได้ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ อันนี้คือด้านนอก พี่อารีจะพาไปทำแบบช้าๆนะคะ อันนี้ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียว เหมาะมากสำหรับมือใหม่ที่อยากจะฝึกทำกระโปรงเด็ก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เริ่มต้นได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวพี่อารีจะพาไปเย็บนะคะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ให้เราตัดผ้า ฝั่งด้านนี้สองข้างนี้เป็นด้านของริมผ้า ฝั่งริมผ้าก็คือด้านที่เราไม่มีการตัดผ้านะคะ มันสำเร็จมาจากโรงงาน อันนี้คือริมผ้า เวลาเราวัด เราวัดแบบนี้มาฝั่งนี้ เราเรียกว่าหน้ากว้างของผ้า ตัวนี้หน้ากว้างอยู่ที่ 44 นิ้วนะคะ ก็คือวัดจากฝั่งนี้เนาะ มาหาฝั่งนี้ได้ 44 นิ้ว ส่วนความยาวก็คือฝั่งที่เราตัด แล้วก็วัดลึกลงมาที่เราตัด อันนี้เราเรียกว่าความยาวของตัวผ้า ยาวผ้านะคะอยู่ที่ 14 นิ้ว ยาวโดยรวม กว้างโดยรวม 44 แต่ตอนนี้พี่อารีจะพับนะ จับริมผ้ากับริมผ้าประกบกันแบบนี้ อันนี้ง่ายมาก ใครที่บอกว่าอยากจะตัดเย็บชุดให้ลูก ตัดกระโปรงให้ลูกก็ทำแพทเทิร์นไม่เป็น อันนี้ไม่ต้องใช้แพทเทิร์น พับแบบนี้ เดี๋ยววัดให้ดูอีกรอบหนึ่ง เมื่อวัดแล้วนะคะ จากด้านสันทบมาริมมันก็จะได้ที่ 22 เพราะเราพับเนาะ ถ้าไม่พับก็ 44 ความยาวของตัวกระโปรงที่เราจะทำรวมทั้งขอบเอวด้วยนะคะ เผื่อพับด้วย อยู่ที่ 14 นิ้ว ความยาวนะคะ แล้วแต่เราจะเอายาวกว่านี้ก็ได้ ความกว้างอาจจะเอาสั้นกว่านี้ก็แล้วแต่เรานะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บข้างตรงนี้ เราจะทำประมาณไซส์ 2 ขวบ 3 ขวบ 4 ขวบก็ใส่ได้นะ หรือถ้าอยากให้เด็กที่ตัวเล็กกว่านี้ หรือเด็กประมาณขวบหนึ่งก็ทำได้แต่ว่ายางยืดอะไรพวกนี้เราก็ต้องใช้ยางยืดเส้นเล็ก แล้วความกว้างของหน้าผ้าตรงนี้นะคะ เราก็อาจจะตัดให้มันแคบลง ไม่ต้องกว้างมากนะคะ เดี๋ยวมันจะรัดเอวเด็ก ตัวนี้พี่รีตัดอยู่ที่ยาวโดยรวม 18 นิ้ว ยาวโดยรวมนะคะ 18 นิ้วของยางยืด ส่วนยางยืดตัวนี้มันมีความกว้างอยู่ที่ 1 นิ้ว ก็ถือว่าใหญ่นะ สำหรับเด็กเนาะ ถ้าเราได้เล็กกว่านี้ก็ดีนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเย็บเลย พี่รีจะเย็บจุดนี้ ริมผ้ากับริมผ้าประกบกัน แล้วก็จะเย็บจุดนี้ เย็บห่างจากริมครึ่งนิ้วนะคะ แล้วเราก็เย็บย้ำก่อนที่จะเดินเส้น พอมาถึงท้ายนะคะ ก็เย็บย้ำอีกนิดนึง รอยต่อด้านในก็จะมีทั้งหมด2ชิ้นแบบนี้ ให้เราพับทีละชิ้นนะคะ แบะตะเข็บ ก็คือพับแยกออกจากกัน แล้วเราก็เย็บ วิธีนี้เป็นวิธีที่เราสามารถเย็บได้โดยไม่ต้องใช้จักรโพ้ง แต่มันก็มีอีกหลายวิธีให้เราเย็บนะคะ แต่พี่รีชอบในลักษณะการพับเย็บที่แยกออกจากกันแบบนี้มากนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลย ใครมีวิธีอื่น อย่างเช่นเย็บเข้าถ้ำก็สามารถทำได้ อันนี้เราค่อยๆพับนะคะ มันเป็นริมเล็กๆ ริมจะไม่ใหญ่ ค่อยๆพับ ต่อมานะคะ เราก็จะมาพับอีกข้างหนึ่ง เพราะว่ามันมี2ชิ้นนะ ทีนี้ค่อยๆพับนะคะ พับแล้วก็พับอีกรอบหนึ่ง ใครถนัดเย็บเข้าถ้ำก็สามารถใช้วิธีการเย็บเข้าถ้ำได้เลย หรือจะแบะตะเข็บแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราสะดวก เย็บย้ำนิดนึง ลองเอายางยืดของเรานะคะ ให้ห่างจากริม วางทับแบบนี้ ห่างจากริมอยู่ประมาณครึ่งนิ้ว ส่วนด้านที่เราจะทำระบายนะคะ ก็ให้ห่างจากริม พี่รีเผื่อไว้อยู่ที่ประมาณ3กระเบียดนะ ตรงนี้ครึ่งนิ้ว ด้านบนที่เป็นระบายตรงนี้นะคะ พี่รีจะให้อยู่ที่ประมาณ3กระเบียด แล้วเราก็พับไว้แบบนั้นเนาะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บ จัดระเบียบดีๆนะคะ ตำแหน่งนี้ห่าง3กระเบียด พี่รีดูจากเส้นจากแป้นเลยนะคะ ในแป้นของเรามันจะมีเส้น 1 2 3 นะคะ คือตั้งแต่ครึ่งนิ้ว 1กระเบียด ครึ่งนิ้ว 3กระเบียด แล้วก็1นิ้ว แต่ว่าของพี่รีอยู่ที่ประมาณ3กระเบียด ให้เราเย็บนะคะ ด้ายเข็มปกติ รอบเอวเลย อันนี้เราจะทำระบาย หรือใครไม่สะดวกนะคะ สามารถเอาไปรีดก่อนก็ได้ ถ้าเรารีดมันก็จะเห็นแนวเส้นที่ชัดขึ้น อย่างของพี่อารีก็คือมองด้วยสายตานะคะ แล้วเราก็พับ อันนี้นะคะ พี่อารีพับช่วงเอวเนาะนะ แล้วก็เย็บให้ห่างจากริมนะคะ หรือเพื่อที่จะต้องการทำระบายให้เขาห่างอยู่ที่ประมาณ3กระเบียด ครึ่งนิ้วก็ได้ แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่าน เย็บรอบเอวเสร็จแล้วเราก็เย็บย้ำถึงจุดเริ่มต้นก็เย็บย้ำนะคะ อันนี้คือตัวระบายด้านบนเอวสุดเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะแทรกยางยืด ยางยืดของเรานะคะ ให้จับเป็นวงแล้วทับกันแบบนี้ จุดทับนะคะอยู่ประมาณครึ่งนิ้ว แล้วเราก็เย็บทับให้แน่นๆ สัก2ตำแหน่งนะคะ ยางยืดเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราแทรกเข้าไปด้านในขอบเอว โดยเริ่มจากจุดที่เป็นรอยต่อนะคะ ตำแหน่งนี้คือรอยต่อเนาะ รอยต่อของตัวกระโปรงนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับริมข้างนะคะ เท่าที่เราเหลือไว้ ซึ่งเวลาพับนะคะ เวลาเย็บเราจะไม่เย็บทับยางยืดนะ เราจะไม่เย็บทับยางยืด แต่เราจะเย็บเฉพาะตัวผ้า อาจจะยากนิดนึงสำหรับการเย็บแบบนี้สำหรับมือใหม่นะคะเนาะ แต่ว่าพี่รีก็อยากให้ค่อยๆฝึกเย็บไปนะคะ มันอาจจะยากแต่ว่าเราต้องค่อยๆฝึกเย็บ หรือใครจะพับเย็บก่อนแล้วค่อยเอายางยืดนะคะ เข้าด้านในก็ได้แต่เดี๋ยวถ้ารอบต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่อารีจะทำคลิปให้แล้วกัน เพราะว่ามันมีหลายวิธีในการเย็บ แต่ผลลัพธ์ออกมามันก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเอาแบบนี้ก่อนอาจจะยากนิดนึง ให้เราพับไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆรอบเอวเลยนะคะ เนาะ ค่อยๆพับ ขอย้ำนะคะ เราจะไม่เหยียบทับยางยืด เพราะถ้าเหยียบทับแล้วหรือเหยียบโดนยางยืด เย็บโดนยางยืดนะคะ มันจะทำให้เราไม่สามารถขยับยางยืดได้เลย อันนี้ยางยืดพยายามดึงมาเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆพับเย็บ เสร็จแล้วเราก็ค่อยจัดดึงยางยืดนะคะ ถ้ามันเกะกะเราก็ต้องดึงผ้าให้ขยับไปเพื่อให้มีพื้นที่ของยางยืดเยอะๆนิดนึงเราค่อยๆขยับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำจนกว่าจะ รอบ ช่วงเอวเลยนะคะ ก็คือเย็บรอบเอว พอถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็จะเย็บย้ำอันนี้พี่รีถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เย็บย้ำนิดนึง เมื่อเย็บตำแหน่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราค่อยๆดึงช่วงขอบเอวจัดระเบียบนิดนึง เพราะว่าในส่วนของผ้ามันก็จะไปค้อนๆกองรวมกันเนาะ เราก็ต้องจัดระเบียบเขา ค่ะ เมื่อ จัดระเบียบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บทับอีก1เส้นนะคะ ต่อมานะคะเราจะเย็บ กึ่งกลางของยางยืดรอบเอวเลยนะคะ เราจะเย็บทับไม่งั้นยางยืดของเรามันจะกลับด้านปลิ้นไปปลิ้นมานะคะ อันนี้คือเย็บล็อกไว้เลย เพราะว่าเรามีเส้นเย็บด้านบน 1เส้นแล้วก็ด้านล่างนะคะ1เส้นเนาะ เส้นนี้เราก็จะลงตรงกลางเลย รอบเอวนะคะ รอบเอวของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย มันก็จะมีระบายนิดนึงนะคะ เนาะ ต่อมาพับเย็บปลายชายกระโปรง อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากเลย เหมาะสำหรับมือใหม่จริงๆ ต่อมานะคะ พับพี่รีจะไม่พับริมใหญ่ เราจะพับริมเล็กนะคะ เนาะ ตัวนี้พับนิดนึง แล้วก็พับอีกนิดนึง ขอบอกอีกรอบนึงเนาะ ใครที่ต้องการความยาวที่ยาวมากกว่านี้ เราก็สามารถเพิ่มความยาวได้เลย ตามที่เราชอบนะคะ การพับเย็บปลายกระโปรง ใครจะเอาไปรีดก่อนก็ได้ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลา เพราะว่าชุดนี้มันเหมือนแบบก็แฟชั่นทั่วไปเนาะ พี่รีจะไม่รีดนะคะ แล้วก็ผ้าที่พี่รีใช้เป็นผ้าคอตตอนร้อยนะคะ คอตตอน 100% เนาะ เป็นคอตตอนญี่ปุ่นนะคะ ก็เย็บง่ายด้วย ไม่ต้องรีดก็ได้นะคะ เดี๋ยวทำเสร็จก่อนแล้วค่อยไปรีด